อ๋อพ่อสวัสดีครับผม
อ้าวหวัดดีหวัดดี
สวัสดีครับที่มาตามโค้งสุดท้ายที่บาทนี่ให้พ่อเน้นย้ำให้ มันโค้งสุดท้ายสุดๆเลยเดินี่
อื่นเราเร็ว
อ่าแม่เออแม่นดำหน้าเกี่ยวเขากับห้อมมาเด้
บ่แม่ มื้ออื่นสามเอ็ด
เอินสามเอ็ด อืมโค้งสุดท้ายแล้ว
สามเอ็ดเด้
บ่เฮ้ยตัวนี้
มกรามื้อฮื้อวันพุธนี่
มือฮื้อ มือ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มือฮื้อ ไม่เรียกว่าได้ออกมืออื่นดิ
เออ สามเอ็ดเด้อ
อ่า เอาพ่อปีอัน ปีกายนี่หลุดจากงวดก็คือได้ยินเว้าบางหนึงอันคือว่าหลุดงวดเดียวคืออีคักแท้
รถงวดเดียวเลขอ่อนเลขอ่อน
หมายความว่าใดเลขอ่อน
เลขอ่อนหมายหมายความว่ามันมันมายากนะ
อืมงวดที่แล้วหันอ้วน ปีหกห้าหลุดงวดเดียว
รถงวดเดียว
ปาด คือหูซ่าแต่ก็ซั่นรวยแล้วดิปาดนี่
บ่แม่นบ่แม่นเฮาเฮาเฮาตัด เฮาตัดไอ้สมมุติว่าเฮาตัวเฮามักหนึ่งศูนย์จังซี่แม่นบ่
ครับ
อันหนึ่งนี่มันอ่อนจังซี่นะเดี๋ยวเฮาจะเล่นได้หลายจังซี่เฮาบ่ต้องเล่นไปจังซี่นะ
ครับ ทุกคนนะครับ ที่พอดีพ่อเซียนเครื่องไม้หรือว่าเซียนไชยวานมา
เซียนไชวาน
มาเห็นบ้าง
อันสะน่วยเนี่ยมันเว้ายากเนาะมันเว้ายาก
เอา
ก็เซียนไชวานคือเก่าหั่นล่ะ
เดี๋ยวเอาเอาเอาเรื่องเบอร์มาเรียเฮ็ดเบิ่งก็ได้ง่ายๆเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกสูตร
อืม โอ้
เรียงเบอร์มากลางเลยก็จะบอกสูตร
อืม
บ่ยาก
เอาสวัสดีครับสวัสดีครับลูก
อ้าวดีดี
อ๋อเขาป้องกันเองอะไร
อ้อเขาเลยเขาเลย
อืม เข้ารอดว่าเป็นหยังดอก
เออ เออเอาเขา
เข้ารอดเข้ากล้องก็ได้
ผู้อยู่ใกล้กับผู้จักไว้เนี่ย
อ่า
โอ้ย เป็นไงเมื่อวันนี้งวดฟันธงโค้งสุดท้ายเฮา
ผมสุดท้ายก็คือเก่าบ่เปลี่ยนแปลง
บ่
บ่เปลี่ยนแปลงแต่ว่าก็เน้นให้คักๆแข็งๆนะพ่อ
เอาเลขวิ่งเลขแล่นคัก
ก็คือเก่าล่ะก็
เอาเลขวิ่งเลขแล่นเนี่ย
เลขวิ่งหาคือเก่าล่ะ
เพราะว่าสายวิ่งสายแล่นเพิ่นโลดมักคือหยังเพิ่นมักแล่นมักเมียมันได้ออกกำลังกาย
คือเก่าตัวเก่าพร้อม
อืมตัวเก่าตัวใดน้อบาดนี้น้อ
มันจะมีห้าศูนย์
เฮ้ย
มื้อนั้นให้ให้ชื่อตัวบ่ ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าเจ็ดห้าเก้าบ่
ๆอืม
อืม อันนี้พ่อกระดาษเขียน อันที่ว่าปากอัน ก็จำบ่ได้เด้
โอ้ย
อืม
โอ้ยเขียนหนังสือบ่งามนะ
โอ้ยบ่ได้เกี่ยวงามขอแต่ว่ามันขอแต่เลขมันเข้า
โอ้ยจะโอ้ยจังใจงามเลยตัวเนาะ
ขอแต่มันแตกเปี้ยงๆนี่ห้วย
โอ้ย เขียนบ่แก่หน้าหนังสือนี่ว่ะ
อ่าพี่น้องเบิ่งไปนำกันเด้อครับเด้อ เซียนไชยวานเพิ่นสิ
วันที่หนึ่งเออ
เน้นย้ำให้โค้งสุดท้ายเอาว่าคักแข็งๆรอด
หกหกบนบ่
เดี๋ยวทั้งหมด
เอาเลขวิ่งนำลุง
ก็ก็เลขวิ่งอะล่ะ
บ่
เออ
เออ
ก็วิ่งอะล่ะ
วิ่งสักวัน วิ่งบนบ่ วิ่งห้า โอ้เด็ก
คือก็ละ
โอ้ห้ากับสาม
เออตัวเขา
บนบนวิ่งห้ากับสาม
เออ
บนวิ่งห้ากับสาม เอาเลขวิ่งมีตัวเน้นบ่พอมีตัวมากบ่นี่
นี่ตัวนี้
โอ้บักห้า
ตัวนี้ร่องก็จะ
โอ้บนให้เน้นที่ห้า
เออตัวนี้ร่องร่องก็จะ
ห้าศูนย์
โอ้บักโอ้สามนี่ร่องไว้
เออสามร่อง
อืมห้าศูนย์ห้าหนึ่ง อันนี้บน จะงามปานนั้นนะตัวหนังสือจะงามซำได้อีก
อืม สี่หาง
อ่ะ
สี่หาง
อันตัวเน้นในพ่อปากกาแดงในพ่อมันจังเห็นจังชัดดี
อืม
เอาขีดใต้ซะ
อืมเออขีดใต้ก็ได้
วงกลมเลย
เอาวงกลม
บ่ตำราโอ้โอ้ตะกตำราพ่อเพิ่นบ่ให้วง
เออ
เพิ่นให้เออก็ตัวเน้น
เนี่ยละ
โอ้ห้าศูนย์ห้าเจ็ดโอ้
ก็ขึ้นอีกกับศูนย์ห้า
มัก เมื่อคืนนี่ก็ศูนย์ห้า
บ่ เอาก็แต่ที่แรกมันเรื่องอะไรตัวนี้
เออ
เออปล่อยตะตองวดพ่อให้ตะตองวดพุ่นล่ะ
ที่แรกมัน มันจะเป็นเออศูนย์ห้าสิบห้าห้าเก้า
อืม
ที่ให้ไอ้ ให้ประหัสไปมือวันที่สิบเก้าเนาะสิบเก้าดีเนาะ
อืม มานี่
มันมาเบิ่งมาเบิ่งหลังมาแล้ว เนาะมันบ่ทันคำนวณเนาะ
อืม
เด็กบ่ทันคำนวณ นี่สิล่ะบ่บ่เปลี่ยนหรอก
กลับบ่ฮลุง
ฮะ
กลับบ่
แล้วถ้าจะกลับแล้วอันนี้มันมันเป็นมันเป็นตัวตรงมัน
โอ้ตัวตรง
บ่
ตัวตรงมัน
อืม
โอ้ให้ว่าตรง
คือจังหวัดก่อนนี่สามเก้าสี่เก้านะ
โอ้ให้ว่าตรงตรงโลด
คือ
อืม
คือตัวตรงมัน
ตรงตรง อันนั้นมันยังก่อน
แถม
โอ้เลขสามตัวอย่าว่าแถม เลขเลขสามตัวบ่มันแถม
<laughs> แถมด้วย แถมด้วย
สองห้าเจ็ด
เออ
สี่
สี่ห้าเจ็ดน่ะ
อ่าตัวมันคัก
โอ้เลขสามตัวนี่ล่ะพอแน่นอนคนมักคนสอบ
ตัวนี้
อ่า คือเลขสามตัวมัน
วาย
ใครอยู่ดิ
เนาะเต็มตาเต็มกระบุงเร็ว เอาพอคือเขียนหลายทางแท้
เอ้าคนละทางเนาะ
อืม
อันนี้มันตัวนี้
โอ้
โอ้แยกแยก
ตัวนี้ แยก
โอ้
อ๋อ
แยก
อืม
ระวังห้าศูนย์กับห้าเจ็ด
หาอยู่หาเจ็ด
โอ้นักห้าศูนย์ห้าเจ็ด
อืมเออ ตัวนี้ตัวนี้ล่องหมดเนี่ย
เออ
โอ้ ส่วนเลขสามตัวฟังนี่ก็ล่องกันบ่พอบ่ล่องเด้บ่ล่องเด้
บ่ ล่อง ตัวนี้
เออ
อืม
เออ
คือเน้นห้าเจ็ดกับห้าศูนย์
หาเจ็ด
อันนี้ล่าง
หลังมัน
เอาวิ่งกันเลยนะเรียงล่าง
นี่ นี่อยู่หลัง
สี่กับเก้า เน้นที่สี่
สี่
ศูนย์สี่
ล่างสี่กับเก้าเน้นที่สี่ ศูนย์สี่
สี่หก
สี่หก
อืม
เต็มจอแล้ว
สี่เก้า
สี่เก้าเต็มจอแล้ว
สามหาง
โอ้แสดงว่าสี่เก้ามาน้ำกันได้
สามหาง มาได้
อืม
อืม
แต่ว่าแต่ช่วงนี้ไปยากอยู่
โอ้เฉเฉพาะบน
<laughs> ไปน้ำกันยากอยู่
เฉพาะบนหากับสามประมาณน้ำกัน
เออ
เลขออนเลขออนหมายความว่าไงเนาะบัดเนาะ มันเลขออนหมายความว่าไงพ่อ
เด็กมันกำลังมันหน่อย มันแลนว่ามันแลนว่า
บ่เก่ง
มันแลนบ่เก่ง
โอ้เฉพาะล่างนี่หนึ่งสองหกนี่สิบ่มาเลย
ก็
ความหมายคือเลขออนนี่แม่นบ่
ก็คือแนวทางก็คือ
อืม
คือ
ครับ
คือส่วนมันมันมันเป็นเหล็กตัวอ่อนเนี่ยนะ
โอ้เลขออนสิมายาก
อืม
เลขออนมา
แต่ว่ามันมันพ่วงมันพ่วงกับตัวนี้คือขันมาก็มาได้คือมาได้คือว่ามันอ่อนน่ะนะ
บ่
เออมายาก
ล่าง
มาจาก
ล่างอ่อนแม่นบ่พ่อแต่ว่ามาบนได้
บนบนบน
บนได้อันนี้ล่างตัวนี้พ่อ
เออ
โอ้บนบ่
โอ้ โอ้บนบ่
เออบน
อืม
บน
โอ้บน
วันนี้ล่างเน้นเต็มลูก
ฮะ
เน้นสี่
หนึ่งสี่
โอ้เขามีแต่สี่ศูนย์ศูนย์สี่
ศูนย์สี่
สี่หก
เน้นสี่
สี่หกสี่เก้า
สี่เก้า โอ้
คือมันไปมันพ่วงได้ตัวนี้
ครับ
อืมพ่วงได้คือมานำกันได้
พ่วงได้ถ้ามันถ้ามันจะถ้ามันจะพ่วงพ่วงบนมันจะเป็นตัวนี้
อืม
จะเป็นหาเก้า
มันตัวเลขหาเก้านี่ ดังผู้งวดนี่เนาะ
ไว้มันทวีก็ได้พอ เอฟ ซี เป็นแคปหน้าจอ
คือก็บ่เปลี่ยน
อืม
ครับ
โอ้ยเขาปังๆเลยแม่
เออ
เนาะ
สามตัวล่างนี่เอาจังไหนเน้นในตัวนักตัวมูตัวมู
ล่างบ่
ครับ
มันมีแต่ไอ้ศูนย์สี่กับหกสี่ล่าง
อืม วงกลมเนี่ยพอเห็นวงกลมศูนย์
อันนี้อันนี้ตัวเน้นเนาะอันอันตัวเน้นเน้นตัวใดพ่อ
โอเค
เน้นบ่เออเน้นตัวนี้
เน้น อืม เน้นสี่ศูนย์นี่
สี่ศูนย์
ศูนย์สี่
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 ศูนย์สี่กับหยัง
สี่หก
ตัวเดียว
เอาตัวเดียว
มักตัวเดียว
มักตัวเดียวนี่ศูนย์สี่ตัวเดียวนี่
เออมักศูนย์สี่ตัวเดียว
เออ
อ๋อมักศูนย์สี่ตัวเดียว
แต่ว่ามันมันจะพ่วงพ่วงหกพ่วงเก้า
อืม
อืม
เลขสองตัวมันเป็นตัวเดียวกัน
ส่วนสี่หกสี่หก
เออ
คือ
สี่เก้าตัวกันตัวร่อง
เออคือมันเด่นมันเด่นเก้ากับสี่มา
ครับ
อืม
กระทำว่า ล่างวิ่งสี่บนวิ่งหานั่นแหละ
เออ
อืม
ล่างวิ่งสี่บนวิ่งห้า
อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอยนะครับเด้อ บนวิ่งห้ากับสามเน้นที่ห้า บนวิ่งห้ากับสามเน้นที่ห้า ส่วนสองตัวก็มีห้าศูนย์ห้าเจ็ด
ซื้อไปไปลอตเตอรี่ลูก
ห้าหนึ่งห้าเก้า
ตัวนี้ซื้อแล้วนี่
เออซื้อลอตเตอรี่ไปแล้ว
ซื้อแล้วนี่
อืม
นี่นี่ตัวนี้ซื้อแล้ว
ห้าเจ็ด
ก็เน้นให้ที่ที่ห้าศูนย์ห้าเจ็ดเด้อพี่น้อง
เออมันมีมีมีแปดคนบ่
อืม
บนเน้นห้าศูนย์ห้าเจ็ด ส่วนเลขสามตัวก็ สองห้าศูนย์ห้าห้าศูนย์
ตัวนี้บ่มีนี่
เอาปรากฏว่า
หาแล้วบ่มี
โอ้นบ่มีดอกเลขติดศูนย์
ห้าศูนย์บ่มี
ห้าศูนย์บ่มีดอกจะไม่ต้องไปหาดอก
แต่ว่าก็สิไปอุดรอยู่
โอ้เอ้นี่ไปอุดร
ไปอุดรอยู่ที่มันมีอุดร
ก็มีสองห้าเจ็ดสี่ห้าเจ็ด
แฟนเขา หอรายการได้แล้ว
เอออุดรมันหลายลอตเตอรี่มัน
ล่างวิ่งสี่กับเก้าวิ่งสี่กับเก้าเน้นที่สี่ จับคู่ก็มี ศูนย์สี่ สี่สี่หก สี่เก้า เน้นสี่ศูนย์ตัวเดียว
ศูนย์สี่
เน้นศูนย์สี่ตัวเดียว <laughs> อ่านผิดอ่านถูกเน้นศูนย์สี่ตัวเดียวเด้อพี่น้องเด้อ
อากาศหนาวเอฟ ซี
บ่ผิดบ่ถือก็แม่นพ่อเพชร
อากาศหนาว กันเบิด
ว่าพ่อคือมั่นใจคักแต่ศูนย์สี่นี่คือเน้นคักแต่เน้นให้ตัวเดียวหางเดียวคักแต่มักคักปานนั้นบ่
ตัวเดียวกับว่าว่าว่าให้เน้นเนาะมักตัวนี้
อ่าบ่มักตัวนี้ส่วนตัวมักตัวนี้
แม่นส่วนตัว
อืมส่วนบนนี่ก็ให้เน้นสองตัวนี้
สองตัวนี้
ห้าศูนย์ห้าศูนย์ห้าเจ็ด
แนวทาง
อืมแนวทาง
แนวทางแนวทาง
ถึงถึงถึงว่าเดี๋ยวผู้รู้ว่าได้
แนวทางแนวทาง อ๋อเออ
ว่าได้การันตีว่าร้อยเปอร์เซ็นต์อ่า
แม่นอยู่
แม่นอยู่ครับแม่นอยู่ดอกเป็นแนวทาง
ก็เป็นแนวทางจริง
ไปบอก ไปบอกเขาก้อนขี้ไปก้อนไปหมุนกินบอกเขาให้กินเขาไม่อิ่มเนาะพ่อ
แต่ว่าเลขวิ่งบ่เคยหลุดเดะเนาะ
บ่บ่หลุด
เออเลขวิ่งบ่เคยหลุด
เออ เลขวิ่งบ่เคยหลุด
ตัวอ่อนนี่ก็ตัวอ่อนนี่ก็หลุดอย่างนี้นี่
ตัวอ่อน
หลุดอย่าง ร้อยสิบหน่วยเลยดินี่
ตัวอ่อนก็หลุดยาก
อืม
เอ้ พี่ไก่มันเข้าหลักร้อยอยู่อยู่สองเที่ย
อืม โอ้ยไปอยู่หลักร้อยก็บ่เป็นหยังเพราะว่า
บ่บ่แม่นแต่ว่า
อันนี้มันเป็นสิบหน่วย
แต่ว่าเขาสิบหน่วยนี่ทีเดียว
อืม
แปดศูนย์ แปดศูนย์สาม มันมันหลุดเก่าเลยมันออกเก่าเก่าสาม
อ่ะขอบคุณหลายๆพ่อที่แบ่งปันแนวทางเนาะครับเนาะขอบคุณหลายๆครับผม
นั่นแหละสำนั่นแหละเออขอให้ เอฟ ซี
สุขๆมันๆเนาะพ่อเนาะ
เออลูกวันมัน
ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆกันสู้ผู้โซน
วันที่หนึ่ง
เออ
เออครับวันที่หนึ่งครับ
แนวทาง
ครับผม
อืม